สวัสดีครับช่องเอกลำเพลินโชว์ Official นะครับเมื่อนี้หลาก็ได้มีโอกาสมาแจกเสื้อนะครับ แม่ที่เพจไห่ครับ เป็นเสื้อ ไปเขียนว่าอย่างก่อน Happy Birthday น้องเอกชมรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะเอาเสื้อให้ดูขอหาพี่บานก่อน นี่นะครับ เสื้อ เอามาแจกที่คอนวอยนะครับ เขียนว่าไงอ่ะ นี่ไงมีรูปผมด้วย ข้างหลังนะครับ เราจะไปแจกที่คอนวอยกันนะครับ โอ้พี่ชาย ไอเอิญคนมาเอาเสือพอเอาเสือมาแจก เอาเสือมาแจกคนน้อยครับผม นี่แค่นี้ อันนี้ครับ เอาเสือมาแจกครับผม อีพ่อที่ถามหาเสืออยู่ไหนครับ พ่อลงมาเอาเสือพ่อมาเอาเสือ ไปยินมาพ่อแจกเสือครับผม แจกเสื้อคอนวอยครับผม
ขอบคุณครับ
มาเอาเสื้อครับ แจกเสื้อครับ เรียกกันลงมาเอาเลยครับ
ขอบคุณครับ
คอนวอยเรียกคอนวอยให้หน่อยครับ
คอนวอยมาเสื้อเด้อ
คืออยู่สูงแท้ อยู่สูงแท้ครับ
มา
ไปขึ้นพี่แม่ขึ้นบันได พี่แม่มานี่
ขึ้นไปพุ่นเลยลูกขึ้นไปพุ่นเลย
ขึ้นมา นี่ครับผมบอกน้ำไหลผมเป็นพ่ออยู่
นี่นักดนตรีนะคะ
เป็นก่อนสนอครับ
ลำลำรวย
เสื้อคอนวอยครับผมอันนี้ครับ
ลำลำรวยเฮงปังปังเด้อ อีหลาขึ้น
จ้า
ลำลำรวย
สองตัวไหน อยู่นี่นะครับ นี่นะครับมานะครับ อันนี้คนหนึงอันนี้ของใคร
สองคนครับ สองคน
คนขับสองคน คอนวอยนะครับผม โอเคครับ ที่เสีย อันผู้น้อยๆนั่นนะไอ้สิให้พ่อผู้น้อยๆนั่น
เอามันนี่ก็ได้ครับเอามันนี่ก็ได้ของพ่อ
ให้พ่อพูดตัวน้อยๆนะ พ่อเอาเสือมาให้ครับ เสื้อ เหลือหนึ่งตัว พ่อพูดเสือให้เบิ้งเนี่ย
โอ้สวยสวย
ข้างหน้าข้างหน้านะพ่อ มีรูปผมด้วยนะ
เออขอท่าขอท่า
FDD
เอาที่เอาเลิศ
สำหรับคลิปดีกาไปปิดข้างหลัง <laughs> ไปปิดข้างหลังครับพี่แม็ก
มักยากเนาะ
เนี่ย สำหรับคลิปนี้กาสีไว้ซ้ำนี้นะครับจะเฝ้าอันนี้เด้อจังไหนก็ขอบคุณแม่ทิพย์นะครับที่เฮ็ดเสื้อให้ อวยพรวันเกิดกับหลานนะครับ แล้วก็ ฝากพ่อแม่นะครับ ติดตามช่องใหม่ช่อง ผมด้วยนะครับ เอกลำเพลินโชว์ Official ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย